สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานดอกสุวรรณากันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง ดอกสุวรรณาของเราวันนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ ด้านหน้านะคะจะเป็นกลีบซ้อนแบบนี้นะคะ ส่วนด้านหลังค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ริบบิ้นที่เราใช้วันนี้เราก็ใช้ริบบิ้นตาระฆังค่ะ เป็นเบอร์สอง จะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ เราก็จะตัดออกมาสี่เส้นค่ะ ความยาวก็อยู่ที่ สามสิบ เซนติเมตร และก็เตรียมกรรไกรและเหรียญค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่าค่ะ ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะนำเอาริบบิ้นทั้งสี่เส้นค่ะมาตัดปลายให้แหลมทั้งสองด้านเลย แล้วก็รวบริบบิ้นมาแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะพับริบบิ้นลงมา สิบ เซนติเมตรนะคะ แบบนี้ ตรงนี้ก็บีบให้แน่นให้เป็นรอยเลยค่ะ จะได้ด้านสั้นแล้วก็ด้านยาว ต่อจากนั้นก็จะทำฐานสีกันค่ะ โดยหยิบริบบิ้นออกมาก่อนสองเส้นนะคะ ให้ด้านที่เป็นริบบิ้นด้านสั้นอยู่ข้างหน้า ใช้เส้นที่สอง เส้นนี้นะคะ คล้องไปที่เส้นแรกซ้ายมือค่ะ เส้นที่สามนะคะ คล้องข้างล่างเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่นี้เราก็จะนำมาลอดช่องของเส้นแรกนะคะ ลอดทางซ้ายมือค่ะ จากนั้นตรงนี้เราก็กางให้เป็นช่องแบบนี้ เอานิ้วล้วงไปหยิบริบบิ้นเส้นที่สามค่ะ ให้เข้ามาอยู่ในเส้นที่สี่ จากนั้นนะคะ เราก็ดันเข้าไปแล้วก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ฐานสี่เรียบร้อย ต่อจากนั้นก็จะนำเอาเหรียญบาทนะคะ มาวางไว้ตรงกลางของริบบิ้นให้ดูนะคะ ริบบิ้นจะเป็นคู่ๆแบบนี้ แล้วก็จะมีเส้นสั้นแล้วก็เส้นยาว เราจะใช้เส้นสั้นก่อนนะคะ พับลงมาข้างล่าง เส้นขวามือพับไปซ้ายมือ เส้นข้างล่างนะคะ พับขึ้นข้างบนและเส้นซ้ายมือนี้เราก็จะนำมาลอดช่องเป็นการล็อกริบบิ้นค่ะ พอดึงให้กระชับเรียบร้อยแล้ว เราก็จะหันมาด้านนี้นะคะ ให้ดูริบบิ้นเส้นที่สั้นทั้งสี่ด้านค่ะ เราก็จะนำมาลอดที่ช่อง จะมีช่องทั้งสี่ด้านเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะลอดให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะพอทำครบทั้งสี่ด้านนะคะ เราก็จะหันมาด้านนี้เพื่อเริ่มต้นในการทำดอกไม้ จะเริ่มต้นจากเส้นด้านบนค่ะ พับริบบิ้นไปด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้ จากนั้นก็พับลงมาขนานกับสี่เหลี่ยมด้านล่าง ตรงปลายนะคะ เราก็จะโค้งไปด้านหลัง แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านหลังนี้นะคะ ปลายของเขาก็จะมาโผล่ด้านบน ทีนี้พอเราดึงก็จะได้สามเหลี่ยมที่อยู่ตรงมุมของสี่เหลี่ยมค่ะ เส้นที่สองก็เหมือนเดิมค่ะ พับไปด้านหลังขวามือนะคะ แล้วก็พับลงมาขนานกับสี่เหลี่ยม ปลายโค้งไปด้านหลัง เสียบเข้ากับช่องด้านข้าง แล้วก็ดึงมาข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำแบบนี้ไปให้ครบทั้งสี่เส้นค่ะตอนนี้เราก็ทำครบทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ริบบิ้นก็จะขึ้นมาอยู่ด้านบน จะเริ่มต้นจากเส้นซ้ายมือค่ะ พับเส้นนี้ลงมาก่อน ดึงริบบิ้นไปด้านขวามือนะคะ จากนั้นก็คว่ำปลายลง แล้วเราก็จะขอเก็บริบบิ้นตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ เราจะใช้ช่องนี้ค่ะ นี่นะคะ เสียบเข้าไปเลย ปลายก็จะมาทะลุด้านนี้นี่นะคะ ถ้านับช่องก็เป็นช่องที่สามค่ะ ต่อไปเส้นถัดไปเส้นนี้นะคะ เดี๋ยวขอเก็บริบบิ้นข้างล่างก่อนนะคะ แล้วก็พับปลายลงมา แล้วก็เสียบเข้ากับช่องด้านข้างนะคะ เดี๋ยวขอเก็บริบบิ้นตรงนี้นะคะ เขาชอบกระเด้งขึ้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เสียบเข้าไปในช่องถัดไปค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เหมือนเดิม พับริบบิ้นมาด้านหน้า แล้วก็เสียบในช่องถัดไปค่ะ ก็จะได้กลีบที่สามค่ะ ต่อไปเส้นนี้นะคะ เราจะไปสอดด้านหลังนะคะของกลีบ อย่าไปสอดด้านหน้านะคะ พอได้แบบนี้แล้ว เดี๋ยวเราก็จะดึงตัวกลีบแต่ละกลีบนะคะ ให้เขากระชับ นี่ค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลยค่ะ ก็จะทำให้ตรงกลางนะคะ มีความเล็กลงมา ต่อไปจะทำกลีบด้านบนค่ะ เป็นกลีบนี้กลีบใหญ่นะคะ โค้งมาแล้วเสียบเข้าไปด้านหน้าของกลีบข้างในนะคะ นี่นะคะ เสียบไปข้างหน้าของเขาเลยทีนี้ปลายของเขาก็จะมาทะลุข้างหน้าของริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ เสียบไปข้างหน้า และปลายก็จะทะลุข้างหน้าของริบบิ้นที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ ต่อไปนะคะ เส้นนี้จะกลายเป็นเส้นคู่ เราก็จะนำเอากรรไกรมาตัดออกค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้เส้นนี้ทำเป็นกลีบเหมือนเดิมค่ะ เสียบเข้าไปกับด้านหน้านะคะ และปลายของเขาก็จะมาโผล่แบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะนำเอากรรไกรนะคะมาตัดค่ะ แต่เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เก็บไว้จัดกลีบนะคะ ตรงนี้ก็อย่าลืมตัดนะคะทีนี้เราก็มาค่อยๆจัดกลีบค่ะ ให้กลีบเขาสวยเท่าๆกัน พอเราเล็งแล้วว่ากลีบเท่ากัน เดี๋ยวเราก็จะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกมาตรงนี้นะคะ ออกให้หมดเลยเราก็จะได้ดอกสุวรรณานะคะ ซึ่งเป็นกลีบที่ซ้อนๆกัน สวยงามน่ารักแล้วก็ทำไม่ยากด้วยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ